ข่าวด่วนครับทุกคน แม่เฟิร์นเผยนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำตะกร้าแตก 2,000 ตะกร้าครับ ล่าสุดทุกคนแม่เฟิร์นวรรณภาครับทุกคนได้มีการโพสต์รูปนะครับ เป็นตอตอของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ แล้วก็สินค้าที่จำหน่ายไปเนี่ย 2,000 กว่าชิ้นครับทุกคน โอ้โห เรียกได้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ทุกคนเห็นนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมานั่งไลฟ์นะครับ ที่หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง อันนั้นนะครับทุกคนคือ 2,000 ตะกร้านะครับ ทุกคนลองบวกลบคูณหารเอาแล้วกันครับ ว่าเป็นเงินเท่าไหร่ต้องบอกว่าแม่เฟิร์นเนี่ยได้โพสต์เอาไว้บอกว่านี่เราไปร่วมงานบวงสรวงจริงๆนะ เราไม่ได้ขายของเลย นะครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย อันนี้น้องไลฟ์นะครับ เมื่อวานนี้เขามีการไลฟ์ในตอตอของแม่เฟิร์นเหมือนกับว่าเป็นบรรยากาศแบบเล่นๆชิลๆแต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยปาไป 2,000 ตะกร้า นะครับทุกคนนี่แหละครับทุกคนคือต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย ขายได้ทุกเวลานะครับขายได้ทุกเวลาจริงๆ แฟนคลับ FC พร้อมสนับสนุนพร้อม support กันทั่วโลกนะครับ บางคนไม่ทานกูต้าก็กลับมาทานกูต้าเพราะน้องอุ๋งอิ๋ง บางคนแบบว่าไม่เคยทานอาหารเสริม แต่ทานอาหารเสริมเพราะลูกสาวเพราะว่าเห็นลูกสาวเนี่ยขาวขึ้น และเมื่อวานนี้ครับทุกคนอุ้มอิมจะให้ทุกคนไป ได้ฟังแม่เฟิร์นพูดกันแบบชัดๆเลยว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะได้เป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่า อุ้มอิมมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์แม่เฟิร์นแบบสดๆนะครับ
ของเราแม่ฝากร้านนะฮะ
ถือได้ว่าเป็น
ก
บุคคลสำคัญเป็น
็ฝากกูต้าเน็กด้วยนะคะ
นี
แล้วก็ฝากหนังคายอ้อด้วย
่
มั่นใจว่าสนุกแน่นอน ใหญ่
แม่น้องๆถามมันเข้ามาว่า product ต่อไปจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ไหมเต้าอุ๋งอิ๋ง
เราจะไม่ทิ้งครอบครัวนี้แน่นอนค่ะ
นี
ครอ่บครัวนี้จะอยู่กับเราไปตลอดไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่
ทุกคนเป็นพยานนะครับตอนนี้ 10,000 กว่าคน
แน่นอนค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยครับ
ครอบครัว เพชรบ้านแพง จะอยู่กับเราเพราะว่าตอนนี้ เราคิดไว้แล้วว่า อุ๋งอิงเอยพ่อโจเอยอย่างเงี้ยหรือครอบครัวเพชรบ้านแพงเอยเนี่ยเป็นครอบครัวเราไปแล้ว
ใช่นะครับ
และรอขบวนในรอบที่ 3นะครับ
แม่แล้ววันนี้ภูมิใจมาก ดรกังนำแบบเป็นโลโก้ที่แบบโดดเด่นมากครับวันนี้แล้วก็
ขณะนี้ ช้างทั้งสองเชือก
FC ก็คงจะอยากขอบคุณแม่เฟิร์นที่แบบสนับสนุนพ่อลูกคู่บุญคู่นี้ตลอดนะครับ
จะไปรับนะครับ อีก 4ท่านด้วยกันนะครับ
คือเฟิร์นต้องพูดตรงๆว่า
จะเข้ามาสู่พิธีของเรา
เราไม่ได้คิดว่าน้องเป็นพรีเซนเตอร์เราคิดว่าน้องคือครอบครัว
ในช่วงของ พิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ
ทุกวันนี้อยู่ด้วยกันแบบครอบครัวไปแล้ว
น่ารักมาก นี่แหละคนถึงรักแม่เฟิร์นนะครับเพราะว่ามองน้องอิงกับพ่อโจเป็น
ค่ะ
ขอเรียนเชิญแม่เฟิร์นครับ
ครอบครัวเสมอ นะครับแม่เฟิร์นไปแล้วครับแม่เฟิร์น
นะครับมานั่งด้านหน้า
โอเคครับแม่สวัสดีครับ
นะครับอยู่ในแถวหน้าของ
ได้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนซึ่งแม่เฟิร์นเนี่ยก็ได้พูดเอาไว้นะครับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ใช่แค่พรีเซนเตอร์แต่น้องคือครอบครัวไปแล้วนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าด็อกเตอร์กังนัมเนี่ยเอารูปอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจขึ้นหน้าปกเลยซึ่งมีผู้ติดตามเนี่ยมากกว่า1 ล้านคนนะครับสุดปังมากๆลูกสาวนะครับและเมื่อวานนี้อุ้มอิ้มก็ยังไปแบบว่าอุ๋งอิ๋งน้องไปไลฟ์ตอนไหนกับแม่เฟิร์นซึ่งเมื่อวานนี้นะครับแม่เฟิร์นเนี่ยได้มีการไปร่วมพิธีบวงสรวงนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่า แม่เฟิร์นเนี่ย เขาไลฟ์16วันที่16นั่นก็คือเมื่อวานนี้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ2 ชั่วโมงกับ4 นาทีปาไป 2,000 ตะกร้าครับทุกคนโอ้โห นี่แหละลูกสาวที่แบบไม่เคยทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับและเมื่อวานนี้อุ๋งอิ๋งก็คือแบบขาวขึ้นเยอะเลยอะขาวกว่าพี่อุ้มอิ้มอีกนะถ้าทุกคนได้เห็นภาพนะครับ ถ้าทุกคนได้เห็นภาพที่อุ้มอิ้มถ่ายกับน้องเมื่อวานนี้นะครับทุกคนจะรู้เลยว่าอุ๋งอิ๋งอะ เมื่อก่อนอุ้มอิ้มขาวกว่าน้อง เมื่อก่อนอุ้มอิ้มขาวกว่าน้องนะครับแต่ทุกวันนี้น้องขาวกว่าอุ้มอิ้ม นะครับทุกคนให้ทุกคนไปดูกันเอาไว้เลยนะฮะ นะครับให้ทุก คนดูกันเอาเลยนะครับว่า โอ้โหน้องขาวขึ้นเยอะมากแล้วเมื่อวานนี้อย่างที่บอกว่าบรรยากาศเนี่ยนะครับสุดยอดมากๆบรรยากาศคืออุ๋งอิ๋งคือโดดเด่นมากๆน้องโดดเด่นมากนะครับเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นน้องเบลนิพาดาเองหรือว่าพี่ออฟสุรพลเองแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้รับบทเด่นทั้ง3คนนะครับเมื่อวานนี้เขาได้มีการเวิร์กช็อปกันหลังจากจบงานบวงสรวงทันทีเลยนะครับกับผู้กำกับสายจวดอย่างพี่บอยอุเทนนะครับทุกคนนะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอให้ปังๆดังๆนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้และเมื่อวานนี้นะครับทุกคนอุ้มอิ้มเนี่ยโอ้โหไปร่วมงานพิธีบวงสรวงนะครับแม่เฟิร์นเนี่ยก็คือนั่งช้างมาเลยนะครับเมื่อวานนี้ นะครับเมื่อวานนี้แม่เฟิร์นนั่งช้างมาเลยหลังจากนั่งช้าง ลงมาปุ๊บ นะครับแม่เฟิร์นก็ลงมาคุยกับอุ้มอิ้มก่อนเลยแม่เฟิร์นจำอุ้มอิ้มได้นะครับเมื่อวานนี้แล้วก็เขาได้มีการไลฟ์นะครับแล้วก็ถ้าทุกคนได้เห็นไลฟ์แม่เฟิร์นก็แม่เฟิร์นเอากล้องเนี่ยมาคุยกับอุ้มอิ้มอยู่เมื่อวานนี้นะครับทุกคนแต่ แม่เฟิร์นไปไลฟ์ตอนไหนไลฟ์2 ชั่วโมงแต่ปักหมุดตะกร้า 2,000 ตะกร้าแตกอะทุกคนคิดดูสิโอ้โหสุดยอดมากๆแล้วก็ขอบคุณแม่เฟิร์นด้วยเนาะที่รักแล้วก็เอ็นดูน้องนะครับแล้วก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้อุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์ใน product ต่อไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นงานที่น้องสมควรได้แหละครับทุกคนซึ่งน้องก็เต็มที่จริงๆ กับงานที่น้องได้รับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดร.กังนัมเนี่ยนะครับทุกคนหรือว่ากูต้าเน็กซ์เนี่ยอุ๋งอิ๋งคือเต็มที่จริงๆเห็นไหมครับว่าน้องใส่เสื้อใส่ชุดอะไรแบบ เต็มที่ทุกงานจริงๆสำหรับลูกสาวนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องนะครับแล้วก็ขอให้น้องเนี่ย ปังๆนะครับ อุ๋งอิ๋งนะก็ถือว่าน้องเก่งมาอีกหนึ่งขั้นเมื่อวานนี้อุ้มอิ่มอ่ะได้มีการทำคลิปนะครับ ลงช่อง ปรากฏว่าแฟนคลับมาคอมเมนต์เยอะมากเลยก็คือเป็นคลิปที่แบบว่าสุดภูมิใจ นะครับ เป็นคลิปที่แบบว่าสุดภูมิใจที่แบบ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับ ได้ก้าวมาอีกขั้นหนึ่ง กับการเป็นนักแสดงโอ้โหคอมเมนต์เยอะมากเมื่อวานนี้นะครับ ก็ภูมิใจจริงๆนะครับทุกคน นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ่มนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณาเดี๋ยวท้ายคลิปนี้จะเอาคลิปนะครับบรรยากาศของแม่เฟิร์นที่พูดเอาไว้เราจะมา rerun หลายๆรอบเพราะว่าแม่เฟิร์นได้พูดเอาไว้นะทุกคนเป็นพยานนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับวันนี้อุ้มอิ่มเพิ่งฟื้นจริงๆเมื่อวานนี้คือแบบว่าโอ้โหเต็มที่มากๆก็คือ จาก บ้านแพงมากทมเลยเมื่อวานนี้นะครับเพราะว่าช่วงเย็นมิ่งก็จะมีงานต่ออีกนะครับนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ
เอ็กซ์ของเราแม่ฝากร้านนะฮะ
ถือได้ว่าเป็น
ก
บุคคลสำคัญเป็น
็ฝากกูต้าเน็กด้วยนะคะ แล้วก็ฝากหนังคายอ้อด้วย มั่นใจว่าสนุกแน่นอน ใหญ่
แม่น้องๆถามมันเข้ามาว่า product ต่อไปจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ไหมเต้าอุ๋งอิ๋ง
เราจะไม่ทิ้งครอบครัวนี้แน่นอนค่ะ
นี
ครอ่บครัวนี้จะอยู่กับเราไปตลอดไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่
ทุกคนเป็นพยานนะครับตอนนี้ 10,000 กว่าคน
แน่นอนค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยครับ
ครอบครัว เพชรบ้านแพง จะอยู่กับเราเพราะว่าตอนนี้ เราคิดไว้แล้วว่า อุ๋งอิ๋งเอยพ่อโจเอยอย่างเงี้ยหรือครอบครัวเพชรบ้านแพงเอยเนี่ยเป็นครอบครัวเราไปแล้ว
ใช่นะครับ
และรอขบวนในรอบที่ 3นะครับ
แม่แล้ววันนี้ภูมิใจมาก ดรกังนำแบบเป็นโลโก้ที่แบบ
ขณะนี้
ค่ะ
โดดเด่นมากครับวันนี้แล้วก็
ช้างทั้งสองเชือก
FC ก็คงจะอยากขอบคุณแม่เฟิร์นที่แบบสนับสนุนพ่อลูกคู่บุญคู่นี้ตลอดนะครับ
จะไปรับนะครับ อีก 4ท่านด้วยกันนะครับ
คือเฟิร์นต้องพูดตรงๆว่า
จะเข้ามาสู่พิธีของเรา
เราไม่ได้คิดว่าน้องเป็นพรีเซนเตอร์เราคิดว่าน้องคือครอบครัว
ในช่วงของ พิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ
ทุกวันนี้อยู่ด้วยกันแบบครอบครัวไปแล้ว
น่ารักมาก นี่แหละคนถึงรักแม่เฟิร์นนะครับเพราะว่ามองน้องอิงกับพ่อโจเป็น
ค่ะ
ขอเรียนเชิญแม่เฟิร์นครับ
ครอบครัวเสมอ นะครับแม่เฟิร์นไปแล้วครับแม่เฟิร์นไป
นะครับมานั่งด้านหน้า
โอเคครับแม่สวัสดีครับ
นะครับอยู่ในแถวหน้าของ
โอ